2 เคล็ดลับสร้างเงินล้านบนออนไลน์ ถ้าวันนี้คุณอยากจะสร้างเงินล้านบนออนไลน์ ก็คือการมีตัวตนบนออนไลน์ และการที่คุณจะมีตัวตนบนออนไลน์ สิ่งที่คุณจะต้องทำอย่างแรกเลยก็คือการให้ค่ะ และการให้ที่ดีที่สุดก็คือการให้ความรู้ค่ะ คุณไม่รู้หรอกว่าการที่คุณให้อะไรบางอย่างออกไป บางครั้งคำพูดบางคำของคุณอาจจะไปเปลี่ยนแปลงชีวิตใครบางคนก็ได้ บางครั้งคำพูดบางคำของคุณอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้ใครบางคนเขาปลดล็อกและสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาก็ได้ อย่างครูดานินะคะ ครูดานิทำคลิปสอนทำสบู่ออกมาเนี่ย บางครั้งในคลิปที่ครูดานิสอน ก็ได้พูดประสบการณ์ ในการทำงานหรือประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมา และบางครั้งคำพูดบางคำจากประสบการณ์ของเราอาจจะไปปลดล็อกอะไรบางอย่างของใครบางคนที่ทำให้เขาได้เปลี่ยนแปลงชีวิตเหมือนที่ครูดานิเปลี่ยนแปลงมาแล้วก็ได้ หรือบางครั้งคำพูดบางคำของครูดานิเนี่ยอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้ใครบางคนเขาได้ลงมือทำอะไรบางอย่างให้กับชีวิตของเขาจนชีวิตเขาเปลี่ยนแปลงเหมือนที่ครูดานิเปลี่ยนแปลงมาแล้วก็ได้ ดังนั้นนะคะ ถ้าคุณอยากจะสร้างเงินล้านบนออนไลน์ หรืออยากจะขายอะไรบนออนไลน์ คุณจงให้เขาก่อนค่ะ คุณจงให้เขาก่อน ให้ความรู้ที่คุณมี ถ้าคุณบอกว่าฉันไม่มีความรู้ที่จะไปให้อะไรกับใคร คุณจงหาความรู้ขึ้นมาสิคะ หาความรู้ที่คุณชอบ ความรู้ที่คุณหลงไหล ความรู้ที่คุณอยากจะทำ และการหาความรู้สมัยนี้มันหาได้ง่ายๆใน Google ค่ะนะคะ คุณลองเข้าไปหาดู อะไรที่คุณชอบ อะไรที่คุณหลงไหล อะไรที่คุณอยากพัฒนา หาความรู้ และแทนที่คุณจะหาความรู้และเก็บไว้คนเดียว คุณก็ออกมาเผยแพร่ความรู้ที่คุณหานั้น เผื่อแผ่ไปให้คนอื่นเขาได้รู้ด้วย เท่ากับคุณได้ให้ความรู้ให้คุณค่าให้กับผู้คน ถ้าคุณให้ความรู้ได้มากพอ คุณก็จะมีตัวตนบนโลกออนไลน์ได้แบบง่ายๆ บางครั้งคุณอาจจะได้ยินคำว่า ยิ่งให้ยิ่งได้ ยิ่งให้ยิ่งได้ บางครั้งนะคะ เวลาเราให้อะไรไป คุณอย่าไปโฟกัสว่าสิ่งที่คุณได้กลับมาจะเป็นเรื่องของเงินทอง มันไม่จำเป็นค่ะ สิ่งที่คุณให้ได้กลับมา มันอาจจะเป็นความสุข ความภูมิใจ นะคะ หรือว่าความรัก หรือว่าความภาคภูมิใจในตัวเองว่า โอ้ ฉันได้ให้คุณค่าอะไรบางอย่างให้กับผู้คนให้เขาได้เปลี่ยนแปลงชีวิตก็ได้ แต่เชื่อครูดานิหรอก เชื่อครูดานิเถอะค่ะว่า ถ้าคุณให้อะไรบางอย่างไปอ่ะ คุณจะได้กลับมาแน่นอน บางคนอาจจะบอกว่าครูหนูก็ให้ไปเยอะแล้วนะ ทำไมหนูไม่ได้อะไรกลับมาสักที นั่นแสดงว่าคุณยังให้ไม่มากพอค่ะ ทำต่อไปเรื่อยๆให้ ความรู้กับผู้คนต่อไปเรื่อยๆนะคะแล้ว สิ่งที่คุณจะได้กลับมามันมาถึงคุณแน่นอนไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง อยากสร้างเงินล้านบนออนไลน์จงเริ่มที่การให้ค่ะให้คุณค่ากับผู้คนให้ความรู้กับผู้คนแล้วคุณจะได้สิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณต้องการกลับมาเพราะจักรวาลเขาจะทำงานส่วนนี้ให้คุณเองค่ะ ถ้าใครนะคะอยากได้ความรู้ดีๆนะคะสาระดีๆเกี่ยวกับเรื่องการสร้างเงินล้านในออนไลน์อย่าลืมกดไลค์กดติดตามครูดานิไว้นะคะคุณจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆแบบนี้ค่ะ